สวัสดีครับท่านกำลังรับชมร่ำไรbiker นะฮะ วันนี้เราก็นี่เลยอยู่กับ ซี อาร์ เอฟ แต่เป็นล้อ motard นี่เห็นไหม อ่า รายละเอียดการทำ ซี อาร์ เอฟ เป็น motard ใช้อะไรบ้างขนาดเท่าไหร่ยังไงเดี๋ยวเรามาคุยกันดีกว่าเนาะ
โอเคครับผมเข้าเรื่องอะไรแล้วกันเนาะไม่พูดพร่ำทำเพลงกันละที่ท่านกำลังเห็นนี่คือผมกำลังแกะล้อ อ่าเป็นล้อ ที่จะมาทำเป็นล้อ motard นี่แหละฮะ สั่งมาจากร้าน เอ็ม เอ็กซ์ Motor Shop ฮะในตลาดทุกวันนี้ก็มีอยู่หลายร้านนะฮะ ที่ผมเลือกร้านนี้เพราะว่า อ่าเขาเป็นเจ้าแรกๆที่ทำ ล้อแบบ tubeless ในไทยนะฮะ น่าจะเจ้าแรกๆมั้ง คือ ตรงนี้ก็คิดว่าเขาน่าจะจุดประสงค์ของผมก็คือไหนๆจะเปลี่ยนเป็น motard แล้วก็ทำทำให้มันเป็นล้อแบบใช้ยางเรเดียนไม่ต้องใช้ยางในด้วยซะเลย
กลิ่นสียังลืมอยู่เลย
เวลาเดินทางจะได้สะดวกนะเนาะแล้วก็ที่ท่านเห็นนี่กำลังแกะนี่อันนี้ล้อหน้านะฮะ ล้อหน้าผมเลือกที่ขนาด สามจุดห้า คูณ สิบเจ็ด อืมส่วนล้อหลังนี่ สี่จุดห้า ขอบ สิบเจ็ด นี่ฮะ เดี๋ยวมาดูกันเลย อ่าอันนี้ล้อหน้านี่เห็นไหมฮะเขาทำเป็น tubeless มาให้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เวลารั่วเราก็ไม่ต้องแกะอย่างในและเราสามารถปะแบบแทงหนอนได้เลยสะดวกสำหรับคนที่ จะเดินทางนะครับ นี่เห็นไหมแต่สติกเกอร์ บอกบอกชัดเจน tubeless ready พร้อมแล้ว ที่จะแทงหนอน ก็สะดวกดีฮะอ่านี่มาดูยางกัน ยางอ่าผมเลือกเป็น Pirelli Line Angel ซี ที นะฮะ ก็ ราคานี่ยางหน้าร้อยสิบ ขนาดยางหลังผมเลือกที่ร้อยห้าสิบ ก็ ใส่ใหญ่กว่านี้ได้ครับแต่ก็ เอาเท่านี้แหละเดี๋ยวมันจะติดโซ่นะ เดี๋ยวมาแกะลายให้ดู ลายนี้มันจะ ไม่ใช่สปอร์ตจ๋าๆนะฮะมันจะมีดอกยางนั่นหน่อยอาจจะเหมาะ อาจจะต้องผมก็ไม่แน่ใจนะอาจจะลุยได้บ้างมั้งแล้วใช้ในเมืองน่าจะโอเคหน่อยรีดลงรีดน้ำอะไรเงี้ยนะฮะ ดูจากลายอะเนาะ ยางหน้าจริงๆใส่ได้ถึงร้อยยี่สิบแต่ว่าอาจจะติดไอตัวบังโช้คหน่อยบังฝุ่นโช้คอะครับผมก็เลยเลือกที่ร้อยสิบพอแล้วก็ยางหลังเนี่ยร้อยห้าสิบถ้าจริงๆใส่ได้ถึงร้อยหกสิบแหละกลัวว่ามันจะมีปัญหาไปเบียดกับโซ่ก็ เอาพอดีพอดีก็แล้วกันอันนี้ก็คือตอนที่ใส่เสร็จแล้วฮะ อันนี้ยางหลังนี่ยางหน้า ใส่เสร็จแล้วก็ดูโอเคนะฮะ สวยน่าใช้ นี่จุ๊บเรเดียน เอาละประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวเราไปใส่ล้อกันเลยก็แล้วกัน ไป ก็อันดับแรกนะครับ ใส่เนี่ยก็ต้องใส่ไอ้ผมไม่ได้เปลี่ยนจานดิสก็เลยต้องใช้จานดิสเก่าก็ ตอนใส่ก็อย่าลืมใส่น้ำยากันคายที่น็อตดิสด้วยกันแล้วกันนะฮะ เพราะอันนี้เราคงไม่รื้อกันบ่อยๆอ่ะ ใส่ล้อหน้ากันก่อนนะฮะ สำหรับล้อหน้าก็ง่ายๆฮะ ใส่แกน ค่อยๆใส่ข้อควรระวังสำหรับล้อหน้านี่คืออ่า ให้ผมแนะนำให้เอาสายเบรกนะครับ อ้อมออกมาทางบังโช้คอีกด้าน รอไว้เลยโดยการถอดประกับเบรก ขยับสายเอา เพราะอะไร เพราะว่าถ้าท่านยังไว้ในตามตำแหน่งเดิมเดี๋ยวใส่ล้อมันจะเบียด อ่า ขยับมาซะให้เรียบร้อยจะได้ไม่ต้องรื้อสองรอบนะฮะ ในคลิปนี้ผมยังไม่ได้ขยับนะ เสร็จแล้วสำหรับล้อหน้าไม่มีอะไรยากฮะ ง่ายๆล้อหน้า เรามาดูล้อหลังกันบ้างดีกว่า ล้อหลังก็ เช่นเคย ไม่ใช่เช่นเคยฮะ ล้อหลังก็นี่เลยยิงแกนออกมาค่อยๆขยับ ก่อนจะยิงผม mark สีไปแล้วนะฮะ เพราะเวลาเราใส่มันจะได้อยู่ที่ตำแหน่งเดิมอะเนาะ เพราะเวลาเราใส่ของเราเองฮะ เผื่อมีตัวไหนขยับเขยื้อนไม่ตรงเวลาใส่กลับมันจะง่ายนะฮะ ดูเนี่ยผมก็แล้วล้อหลัง มันต้องใช้อ่ามันต้องถอดเยอะกว่านิดนึง ต้องถอดสเตอร์กับจานดิสก็เอาออกมาซะจานดิสก็อย่าลืมใส่กันคาย อีกเช่นเคยนะฮะ ไม่ได้ลื้อกันบ่อยๆ ใส่แล้วก็อัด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 เข้าไปนี่นะฮะ นายแบบก็ขยันเหลือเกินขยันหาเรื่องเสียเงิน อ่าใส่สเตอร์ไปสเตอร์อนาคตก็อาจจะมีขยับฟันบ้าง จะฟันน้อยลงมากขึ้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีตอนนี้ใช้เดิมๆไปก่อน โอเคเราก็มาใส่ล้อหลังกันนะครับผมอืม ล้อหลังจะใส่ยากกว่าล้อหน้านิดนึง เพราะว่าประกับดิสมันไม่อยู่กับที่ให้มันดิ้นเหลือเกินเนี่ย ก็ค่อยๆใส่แล้วมีบูทสองข้างก็อย่าลืมนะฮะ ทุกอย่างเอาออกมาเท่าไหร่ก็ใส่ไปเท่านั้น ตัวตั้งโซ่อะไรผม mark สีไปแล้ว เราจะได้ไม่ให้มันขยับเขยื้อนเนาะด้วยตำแหน่งด้วยอะไรอย่างนี้ก็ใส่ใส่ใส่เข้าไป ทำเองได้ก็ ทำเองนี่แหละฮะ สนุกดี จะไปจ้างอู่เขาก็แหมบางทีของ ซื้อไปหมดเลย ให้เขาคิดแต่ค่าแรงก็ มันก็ยังไงอยู่เนาะ ไหนๆแล้วแหละทำอะไรผมทำได้จะพยายามทำเองนะฮะ ถ้าให้เครื่อง อะไรอย่างนี้ก็ยังไม่ค่อยเป็นแล้วครับ ถ้าพวกนี้โอเคมาเหอะ ก็ค่อยๆคลำคลำไป อ่าฮะเนี่ยฮะ จะเสียเวลานิดนึง ในแบบก็ ตอนทำแล้วก็เริ่มหงุดหงิดแล้วแหละค่ำมืดแล้ว บูทก็ไม่เข้าทีทันที งัดแงะดันไป อ่ะ อันนี้มาแล้ว บูทมาให้แล้ว มาให้แล้วเราก็อัดน็อต ใส่น็อตให้เรียบร้อยนะฮะ บล็อกยิงปาบปาบปาบแล้วเราก็ เทสหมุนเรียบร้อยเป็นอันเสร็จ
โอเคฮะ เดี๋ยวผมมาสรุปให้ฟังละกันหลังจากวิ่งไปประมาณ สองร้อยกว่าโลแล้วนะฮะ ล้อหน้านี่ ใส่ยางร้อยสิบมันจะติด ไอเนี่ยนะฮะเขาเรียกอะไรนะกันฝุ่นโช้คเนาะผมก็เลย รู้มองเห็นไหมนะครับ เอาถอดมันออกมาเจีย ออกนิดหนึ่ง ด้านนี้ก็ติดนิดหนึ่ง แล้วก็ถ้าใส่ล้อหน้านะฮะ อย่าลืมนี่สายอ่อนสายเบรกเนี่ย คลายประกับออก แล้วก็เอาสายเบรกออกมาอยู่ด้านหน้าแทนนะครับของเดิมจะอยู่ด้านในไม่งั้นเดี๋ยวเรา จะต้องถอดเข้าถอดออกหลายรอบนะอย่าลืม อย่าลืมนะฮะอย่าลืมขยับสายเบรกซะให้เรียบร้อยครับผมอันนี้สำหรับล้อหน้าก็น่าจะประมาณนี้แหละฮะ ส่วนล้อหลังนะฮะก็ไม่มีข้อควรระวังอะไร อันนี้ร้อยห้าสิบ จริงๆใส่ได้ถึงร้อยหกสิบแต่ผมว่ามันก็จะชิดโซ่เกินไปหน่อยนะฮะ ก็เลย
โอเคสำหรับท่านที่สนใจก็ลองไปหาดูนะฮะร้านค้าที่ทำ motard ตอนนี้มีเยอะแยะมากมายนะฮะแล้วแต่ที่ท่านชอบกันแล้วกัน ส่วนตัวผมก็ ที่เลือกร้านก็ตามที่บอกตอนต้นคลิปไปแล้วครับ ตอนนี้ก็น่าจะเท่านี้ตอนต่อไปมีอะไรให้รับชมก็รบกวนติดตามด้วยนะครับสำหรับใครที่กดซับให้ผมบอกเลยผม รักทุกท่านทุกคนเลยนะฮะขอบคุณจากใจจริงๆสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนเลยแล้วกันสวัสดีครับ